สามร้อย ฮะ จักร้อย เนาะ เอาอีกร้อยหนึ่ง โดนๆได้มาเทื่อหนึ่ง นี่ก็ร้อยหนึ่งอีกเป็นสี่ร้อย เดี๋ยวไปย่าง บรรยากาศยามแลง มาออกกำลังกาย กับเด็กๆ อืม ฟ้าก็ครึ้มๆเนาะ คนก็มาเล่นบ่หลายปานใด มัน มัน ก็ว่าอยากค่ำแล้วเนาะ เขาก็เมือแล้วเนาะ ใจกลางเมืองปากเชเนาะ สนามกีฬาหลักสอง มีแรงพี่น้อง ออกกำลังกาย แบบมื้อละนิดละหน่อย เฮ็ดอีก จักหน่อยเปลี่ยนเฮ็ดอีกให้มันได้ห้าร้อย ห้าร้อยรอบ สมว่าอยากมา กำลังเปิดไฟ มีเหือมีแรงเนาะ ก็ก็จะเป็น ถนนหนทาง แต่ละมื้อแต่ละเว็น ซอกหาเวลามาออกกำลังกายเนาะ มีแรงพี่น้องเอ้ยได้ออกกำลังกาย เหมือน มันเติมพลัง ให้ ร่างกายเราเนาะ แบบ ช่วงใดบ่ได้ออกกำลังกายรู้สึกแบบว่า บ่ม่วนในตัวเนาะ พยายาม หาเวลาสิบนาทีซาวนาทีก็ได้แล่นมา ออกกำลังกาย ขี่รถถีบ สิฟ้าวเมือแล้ว ฟ้าฝนมาแล้ว ออกจักหน่อยก่อน เรือกำลังออก เฮ็ดท่าเฮ็ดท่าจักหน่อยแม่เปลี่ยน ถ่ายคลิป อีกสามสิบวิ บรรยากาศ ดีดี ท้องฟ้าก็อึมครึม